สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องเงินก็จะมาลาบปลาดุกนะคะ ก่อนอื่นบทก็ต้องอ่าลาบใส่หัวข่านะคะ ใส่ข่านะคะ อันนี้ก็มาแกะหนังปลาดุกออกนะคะ เพราะว่าน้องเงินจะไม่ใช้หนังนะคะ แล้วก็จะเอามาสับให้ละเอียดนะคะ ทุกคนก็สับไปให้ละเอียดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เซตแล้วก็มาปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะคะ อันนี้น้องเงินก็จะมาพากย์เสียงเอานะคะ ทุกคนก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อันนี้น้องเงินก็จะชอบเผ็ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่นะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ อยากให้อร่อยก็ใส่ข้าวคั่วไปเยอะๆนะคะ อันนี้น้ำปลาน้องเงินก็จะชอบกินเค็มอยู่แล้วเนาะ น้องเงินก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ก็คือหน้าตาของการลาบปลาดุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาบปลาดุกที่สุกแล้วนะคะ ก็ปลาดุกปิ้งนั่นเอง อันนี้ก็คือน้องเงินทำเองนะคะ ก็ใส่มะนาวลงไปเยอะๆ อันนี้ก็คือแบบเสร็จ